สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ ในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มารับลูกสาวเรานะคะ ในวันนี้นะคะ หลังจากที่อยู่บ้านสีดอบุญชูนะคะ ตอนวันที่หกนะคะ วันนี้นะคะ เราเราก็ได้ผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะคะ ได้ทับเสร็จแล้วนะคะ เราก็วางคลายนะคะ ให้กับสีดอบุญชูแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ นี่นะคะก็ พาน้องคำแสนนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เดินนะคะ ได้เดินมานะคะ ก็รอรุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินนะคะกำลังเดินมา ตัวแดงเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ เล่นดินนะคะ ตัวแดงเลยนะคะ
มันด้วยนะครับ
อันนี้ก็ตกมันด้วยนะคะ ตกมันด้วยนะคะ ไหนเป็นไง หืมหืม
กลับบ้านไปหาลูกก่อน
ตกมันนะคะ กลับบ้านไปหาลูกๆก่อนนะคะ หลังจากที่
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
อยู่บ้านผู้บ่าวนานนะคะ นี่นะคะ ไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูคุณแม่คำแสนอาบน้ำกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้ดื่มน้ำก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็พาน้องมานะคะ ก็มารับนะคะ ไปอยู่กับลูกๆนะคะ คุณแม่คำแสนก็ ตกมันด้วยนะคะ ที่ย้อยๆนั่นนะคะ น้ำมันของคุณแม่คำแสนนะคะ นี่นะคะ ก็คงจะคิดถึงลูกๆนะคะ
ประมาณ กิโลกว่าๆนะ
นี่นะคะ ก็เดินกลับก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ก็มาอยู่กับสีดอบุญชูนะคะ นานเลยนะคะ
กว่าเลยกิโลสองกิโลเลย
โว้บอยเนี่ยนาหูตะเบอร์กิโล ไม่ถึงหรอก
โอ้ย ฮะ เอออะไรแล้วครับ
นี่นะคะ ก็พาอาบน้ำก่อนนะคะ
โอ้กัดมาหุ้ง ทำนาเรา
นี่นะคะ บรรยากาศที่ศูนย์คดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลานแสดงนะคะ ตอนนี้เราก็อาบน้ำให้คุณแม่คำแสนก่อนนะคะ สงสัยจะคิดถึงลูกๆเลยนะคะ ก็อยู่บ้านสีดอบุญชูก็เป็นดินแดงนะคะ
เก็บมาเก็บเก็บ
เดี๋ยวเปิดแรงๆก่อน โอ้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 ย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
นี่นะคะ ตอนนี้ก็อาบให้คุณแม่คำแสนนะคะ ก็ไม่นิ่งเลยนะคะ น้ำก็ไหลดีมากๆเลยนะคะ
ที่ฮอดบุญชูแล้ว
คิดถึงบุญชูนะคะ <laughs> คิดถึงผู้บ่าวนะคะนี่คิดถึงผู้บ่าว ร้องตามเลยนะคะเมื่อกี้บุญชูไม่อยู่บ่ ฮะหนูความ
ฮะ
ชูบ่ก็อะ ฮะ
สู้เลย
ไม่ร้องตามบ่
ไม่สบาย
อ๋อบุญชูไม่สบาย <laughs> ผู้บ่าวท้องเสียนะคะผู้บ่าวท้องเสีย
ง่าย
โอ้ยอันดาคิดถึงบุญชูเด้อเอ้ยคุณแม่คำแสนคิดถึงบุญชูนะคะ คิดหอดบุญชูคิดหอดผู้บ่าว เคยอยู่ด้วยกันเนาะนะคะ
อยู่กันตั้งแต่ที่หก
อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันที่หกนะคะสิบวันเนาะ สิบห้าสิบหกสิบกว่าวันได้นะคะ
ว่าอะไรบ้าเจ้าจอย
ร้องคิดถึงผู้บ่าวนะคะร้องคิดถึงผู้บ่าว นี่นะคะตอนนี้ก็ คุณแม่คำใสก็มาถึงบ้านนะคะน้องอันดาก็มีปฏิกิริยายังไงเนาะนะคะ โอ้ยนะคะดูคุณแม่คำแสนนะคะตัวแดงเลยนะคะเพราะว่าดินบ้าน พี่ชูนะคะก็จะสีแดงนะคะโอ้ดูคุณแม่คำแสน กับน้องอันดานะคะสงสัยจะถาม ข่าวกันนะคะว่า แม่ไปไหนมานะคะแม่ไปไหนมานะคะ นี่นะคะน้องอันดาก็กำลังถามคุณแม่คำแสนนะคะ ไปไหนมาเนาะนะคะคุณแม่คำแสนไปไหนมาโอ้ดูน้องอันดาดีใจนะคะน้องอันดาดีใจมากๆเลยนะคะ โอ้ยนะคะ ดีใจนะคะที่ได้เจอคุณแม่นะคะดูดูนะคะโอ้ยดูนะคะ นี่นะคะก็ถามแม่นะคะว่าไปไหนมานะคะ ดูนะคะ เขาดีใจนะคะดูใบหูของคุณแม่คำแสนนะคะกระพือไปกระพือมานะคะ น้องอันดาก็โตเป็นสาวแล้วนะคะโตเป็นสาว คนละสีเลยนะคะคุณแม่ก็เป็นสีแดงนะคะ นี่นะคะเราก็ มาดูต่อไปนะคะรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าคุณแม่คำแสนจะ มีน้องให้กับน้องอันดาหรือเปล่านะคะ หรือยังไงอุ้ยดู <laughs> ดูดูดูนะคะสายตานะคะเออดูดูนะคะ
หน้าประตาเหมือนกัน
สายตาน้องอันดานะคะ
กันด้วย
เหมือนกันเด๊ะเลยนะคะ คิดถึงคุณแม่นะคะคิดถึงคุณแม่
ดังปิดลาดนะครับเสียงดี
เชียงดีเลยนะคะ โอ้ยนะคะ ก็มาลุ้นกันต่อไปนะคะหลังจากที่เราเอา พาคุณแม่คำแสนนะคะไปผสมพันธุ์นะคะ กับซีโดบุญชูนะคะ นี่นะคะวันนี้เราก็ได้วางค่าคลายนะคะให้กับ ซีโดบุญชูแล้วนะคะเราก็ มารุ้นนะคะกันต่อไปนะคะว่าจะยังไงนะคะประมาณกี่เดือนคะพ่อควาน ถึงเราจะรู้ว่าน้องติดหรือไม่ติด
หกเดือนห้าหกเดือน
อ๋อห้าหกเดือนแล้วเราจะสังเกตยังไงได้บ้างคะ
นม นมแล้วก็การกิน
นมแล้วก็การกินแล้วก็ผิวพรรณเนาะ
ใช่นิสัยด้วย
นิสัยแล้วก็ผิวพรรณนะคะความเปลี่ยนแปลงนะคะของคุณแม่คำแสนว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ
ที่ ที่ที่ที่พ่อเคยบอกนะครับเขาจะตกมัน
ถ้าคุณพ่อเคยบอกนะคะถ้าน้อง
ตกมันตลอด เนี่ยหายบุมานี่
มีน้องนะคะก็จะตกมันตลอดนะคะตกมันตลอด
ดูน้องนับจับอะไรคุณแม่เขานั่น
มีน้ำมันไหลตลอดใช่ไหม เพราะว่าคุณแม่คุณแม่คำแสนนะคะก็สังเกตเต้านมได้ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเจนนะคะเพราะว่าคุณแม่คำแสนก็ ลูกสามแล้วนะคะ
ดูนะตาเหลือกมาเลย
<laughs> คุณแม่คำแสนของเราก็ลูกสามแล้วนะคะเราก็จะสังเกตนะคะหนึ่งก็นิสัยนะคะสองก็การกินนะคะ
โอ้ยน้อง แล้วก็ถ่ายท้อง
แล้วก็ถ่ายท้องนะคะแล้วก็ปฏิกิริยาของคุณแม่คำแสนผิวพรรณนะคะก็จะเต่งตึงนะคะเหมือนเราท้องก็จะเต่งตึงหน่อยนะคะ ผิวพรรณก็จะสวยนะคะก็สังเกตอาการน้องไปเรื่อยๆนะคะว่าจะยังไงนะคะหลังจากที่เราผสมพันธุ์นะคะ
ดูไปเรื่อยนะครับ
นี่นะคะน้องอันดาก็ดีใจเลยนะคะดีใจนะคะที่คุณแม่นะคะได้
ดา ห่างจากแม่ประมาณ ตั้งแต่วันที่หก
ห่างไปสิบวันนะคะ
มาอยู่
สิบวันนะคะที่เราพาคุณแม่คำแสนไปนะคะก็ นี่นะคะน้องอันดาก็ดีใจนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับครอบครัวน้องอันดาด้วยนะคะ นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ควานก็ขอจบการนะคะ ถ่ายคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับครอบครัวน้องอันดาด้วยนะคะหากแม่ควานพูดผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับช่องพังอันดาพลายนพเก้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบการนะคะถ่ายคลิปนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ จบคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะแม่ขวัญก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยนะคะจบคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ อันดาสวัสดีค่ะก่อนเลยลูกเร็วสวัสดีค่ะก่อน
ข้าเร็วดิข้าทุกคนสิโอ้ข้าดังหน่อยเร็ว
อุ้ยมัวแต่ดีใจนะคะอ่ะสวัสดีค่ะก่อน ค่ะเป็นกำลังใจนะคะกดติดตามนะคะให้กับน้องอันดาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ